สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับ EA นะครับที่รับจ้างเขียนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็จะใช้ indicator นะครับ Dochian นะครับกับ RSI นะครับ โดยที่เงื่อนไขนะครับก็คือนะครับ RSI นะครับต้องเกิดการ overbought oversold ก่อนนะครับ แล้วเกิดการ pull back นะครับ แท่งเทียนนะครับ ปิดเหนือนะครับ หรือว่าปิดต่ำเส้น Dochian ตรงกลางนะครับ ถ้าเปิดออเดอร์นะครับ ก็หลักการนะครับ ก็เทรดทองคำ เอ็ม สิบห้า ครับอันนี้ก็เขียนเสร็จแล้วนะครับ Optimize เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูการทำงานกันก่อนนะครับ ก็จะเร็วๆนิดนึงนะครับอ่าอย่างนี้ครับ อันนี้นะครับ step แรกนะครับ RSI นะครับ Overbought นะครับ Overbought นะครับ ก็เตรียมตัว sell นะครับ sell ตอนไหนครับ เมื่อราคาปิดแท่งเทียนนะครับ ปิดต่ำกว่านะครับอ่า Dochian นะครับ เส้นกลางนะครับ ปิดแล้วก็ ที พี ไปเรียบร้อย โดยที่นะครับ SL อยู่ตรงไหนครับ SL อยู่ที่ตรงบริเวณเนี่ยครับ Dochian ถ้า sell นะครับ SL ก็อยู่ข้างบนนะครับ Dochian บนนะครับ ถ้า buy ก็ SL ก็จะอยู่ข้างล่างครับนี่ก็ ที พี ไปนะครับถ้ายังไม่ตัดขึ้นตัดลงนะครับ ยังไม่เกินนะครับสองเส้นนะครับ ก็จะทำการ sideway นะครับ ก็ถือว่ายังไม่เข้าเงื่อนไข อันนี้ SL นะครับโดน SL นะครับ pull back ลงมาแล้วก็ขึ้นไป ตัวนี้ไม่เข้าเงื่อนไขนะครับ อันนี้ผมปรับปรับเป็น risk per trade นะ ใช้ risk per trade นะครับ อันนี้นะครับ RSI นะครับ Overbought นะครับ แล้วก็แท่งเทียนปิดต่ำกว่านะครับ Dochian นะครับ ตรงกลางนะครับ SL วางไว้ที่อ่า Dochian บนนะครับ RR ก็ หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า นะครับตัวนี้ก็ SL ไปตอนนี้ก็ SL ไปสองไม้ติดนะครับ นี่ก็จะเป็นหลักการการทำงานนะครับ ก็ confirm ว่าเข้าตรงตามเงื่อนไขที่ต้องการหรือเปล่านะครับ อันนี้อันนี้ผม backtest run ยาวไว้ให้ดูนะครับโอเคนะครับ ต่อมาก็มาดูเงื่อนไขการเขียนนะครับ เงื่อนไขการเขียนก็คือ อันนี้ผมจะใช้ RSI นะครับ confirm ห้าแท่งนะครับ ถ้ามีแท่งใดแท่งหนึ่งนะครับ ที่มัน overbought หรือว่า oversold เนี่ยภายใน ห้า แท่งนะครับ แล้วมันต้องย้อนกลับกลับขึ้นมานะครับ step นี้ผมก็จะเป็นลักษณะแท่งเทียนนะครับตัดกับ middle ตรงกลางนะครับ ก็จะเปิด buy นะครับ ถ้าตัดลงก็จะเปิด sell นะครับ แล้วก็อันนี้ผมก็เอา price action นะครับ แท่งเทียนมากรองอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าแท่งเทียนแท่งเนี้ยอ่ามันมันต้องตัดแบบเส้นใหญ่ๆอ่าแท่งใหญ่ๆนะไม่ใช่ไม่ใช่แท่งเล็กอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็จะเป็นใช้ risk per trade ใช้ risk per trade ก็หน้าตาการทำงานก็จะประมาณนี้นะครับ โครงสร้าง structure นะครับสำหรับใครที่ต้องการเอาไปต่อยอดเอาไปพัฒนาต่อนะครับ อันนี้ก็ดูเหมือนจะเขียนง่ายนะครับ ก็ตอนแรกผมก็ลองลองผิดลองถูกเนาะก็คือใช้คำสั่งของ Enigma เนี่ยว่าถ้าเกิด price action cross above นะครับ indicator ของเราเนี่ย มันจะทำงานไหมนะครับ ปรากฏว่ามันมันมันไม่ทำงานนะครับ มันออกออเดอร์น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นผมผมก็เลยต้องเขียน manual นะครับ เขียน manual นะครับวิธีการนะครับก็คือที่มันง่ายเพราะว่าผมมีเอ่อ indicator นะครับ Dochian Channel ที่เป็น เอ็ม คิว โฟร์ ครับ ก็คือก็คลิกโหลดเข้ามาปุ๊บนะครับก็ไม่ต้องทำอะไรครับ ไม่ต้องทำอะไรก็ค่ายโรงงานเลยนะครับ ก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับคำสั่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งการใช้ indicator นะครับ อี เอ ตัวแรกนะครับมาดูผลการดำเนินงานนะครับ ผม backtest ไปปี สองพันยี่สิบสาม นะถึงปัจจุบันนะสำหรับทอง เอ็ม สิบห้า นะครับ ก็ win rate อยู่ที่ประมาณหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เทรดไปทั้งหมด ห้าสิบห้า ออเดอร์นะครับ buy แปด ออเดอร์นะครับ sell ไป สี่สิบเจ็ด นะครับอ่า อาร์ อาร์ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า นะครับ เสีย หนึ่งพัน นะครับ เสีย หนึ่งพัน แล้วก็ตอนได้ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ pip นะครับ Profit Factor นะครับ ก็ปีปีนี้ครับปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ขาดทุนไป หนึ่ง เดือนนะครับ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแสดงว่าโดน SL ไปสองไม้นะครับ นอกนั้นก็กำไรนะครับ เดือนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็เท่าทุนนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ก็ขาดทุนไป สาม เดือนนะครับ เดือนละประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ สูงสุดก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ยังไงเทรด risk per trade นะครับ ยังไงยังไงก็ก็รอดครับ ยังไงก็รอดครับ ก็แพ้แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะครับ อันนี้ผม optimize สำหรับคู่เงินทอง เอ็ม สิบห้า นะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังทำคู่อื่นอยู่นะครับ จะเป็น จี ยู อี ยู นะครับ ก็เดี๋ยวคงได้ test กันเร็วๆนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ การเขียน EA นะครับ ที่ที่ผมรับจ้างเขียนเนาะอืมนะครับ ก็มามาแชร์นะครับสำหรับใครใช้กลยุทธ์นี้อยู่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับ win rate หกสิบสี่ นะครับ RR นหนึ่งต่อหนึ่งจุดห้านะครับ ไม่ไม่ได้เวอร์เกินไปนะครับ ก็ใครสนใจก็ทักแชทได้นะครับ ขอบคุณครับ